สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอน คือแบบว่าเสมอเผลอทุก เผลอทุกคนเผลอแบบว่าลบ ลบตัวนี้ไปว่ามันมันเป็นบ้าอะไรไม่รู้อะประมาณนี้เนาะให้ทุกคนนี่นะจ๊ะใช้ได้นะจ๊ะแต่ว่ามันจะไม่มีสีขาวอยู่ข้างหลังมันเลย แต่ว่าใช้ได้ตามปกติไม่มีอะไรผิดเลยนะคะ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่ Google ต้องมี Google นะคะ เข้าไปเลย เข้าไปแล้ว อ่า เดี๋ยวนะ ให้พิมพ์ว่า Play Store Download นะคะ Play Store Download นี่ค่ะพิมพ์ว่า Play Store Download แล้วให้กดไปที่อันนี้เลยนะคะ ที่มันมีตัวเลขเยอะๆอะไรประมาณนี้ เอ้ยบิมไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่หรอ นะคะไม่รู้มันเป็นอะไรบีมไม่ได้ดาวน์โหลดเลยนะคะ เนาะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ให้กดไปที่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ กดไปเลย อืม แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน บีมจะดาวบีมจะคัดลอกลิงก์ไว้แล้วให้กดอันนี้ไปเลยนะ กดไปเลย มันให้กดดาวน์โหลดค่ะ กดดาวน์โหลดจากนั้น มันก็จะดาวน์โหลดให้เรานะคะ หรือ อยู่เฉยๆมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เรานะคะว่าคุณจะติดตั้งหรือดาวน์โหลดอันนี้ไหมก็กดไปเลยนะคะเห็นไหมแล้วแต่ว่าบีมดาวน์โหลดแล้วนะบีมบางครั้งเนี่ยบีมอะ ดาวดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งก็จะได้เป็นตัวนี้มานะให้เข้า เขาก็ไม่ไม่มีอะไรค่ะคนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะคะก็ จะมีเลยนะประมาณนี้เนาะ ใครที่ยังติดตั้งไม่ได้มันกดติดตั้งอะไรมันเป็นไรไม่รู้อะไรประมาณนี้เนาะให้ทุกคนนะคะปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่อย่าเพิ่งเข้า Play Store อย่าเพิ่งติดตั้ง Play Store นะคะถ้าติดตั้งแล้วกดไม่ติดเลยเหมือน เหมือนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะกดไม่ได้กดไม่ได้ไม่รู้เป็นกดแต่อันนี้ได้ ก็รอไปสักพักหนึ่งนะคะมันก็กดได้แล้วเนาะบีก็เพิ่งติดตั้งแต่เมื่อกี้นะคะเลยมาถ่ายคลิปนะคะ นี่เนาะปกติดีนะไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงก็มีอยู่นะคะคือแบบว่าเวลาติดตั้งเสร็จมันจะไม่ใช่แบบว่า เป็นรูปเหมือนแบบว่า <laughs> ยังไงอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เนี่ยอุ้ยไฟแม่แอนเฟรดดี้ เกมสยอง ก็ไม่อยากเล่นเกมสยองเลยนะคะ ขวัญตัวเองยิ่งอ่อนเสียด้วยสิ อี นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไร ประมาณนั้น ก็พิมพ์ได้นะคะ ปกติเลย เอ๊ะ อันนี้อะ อืม เอ๊ะ ดาวน์โหลดมาเล่นไหมอะ เกมปลาฉลาม เกมหนอนก็มีนะ มีทุกครบทุกเครื่องเลยนะคะ พิกเซลกันก็มี แต่ อืม เดี๋ยวนะ ขอไปดูอะไรเนี่ย มีหางเงือกด้วย หนึ่งล้านเหรอ อืม ไม่มีไอ อืม ไม่รู้จะดาวน์โหลดไหมอ่ะ ลองดาวน์โหลด ดูนะ ไม่รู้มันเป็นยังไง นะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ติดตามแล้วก็บอกด้วยนะคะ แต่ติดตามคือไม่โกงนะคะ